เรื่องลึกลับหรือตำนานความเชื่อที่ถูกบอกเล่าสืบต่อกันมาปากต่อปาก ซึ่งหลายเรื่องนั้นอาจถูกบิดเบือน แต่งเติม หรือเพิ่มสีสันความน่าตื่นเต้นลงไป เพื่อตอบสนองกับความต้องการของผู้คนที่มักจะชอบเรื่องในทำนองนี้ ที่ถึงแม้ว่าปริศนาหลายอย่างจะถูกอธิบายได้อย่างชัดเจนไปแล้ว แต่ก็ยังมีกลุ่มคนอีกจำนวนไม่น้อย ที่ไม่ยอมเปิดใจรับฟังความจริง เพราะมันอาจทำลายความเชื่อมั่นในตัวเองที่เคยมีมาก่อน และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมปริศนาต่างๆของโลกที่ได้ถูกแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ในบางเรื่องนั้นคุณอาจจะยังไม่เคยทราบมาก่อน มาดูกันว่าจะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เรื่องที่หนึ่ง สามเหลี่ยมเมอร์มิวดา เรื่องเล่าในตำนานที่หลายคนนั้นอาจรู้จักกันดีในนามของสามเหลี่ยมอาถรรพ์ที่อยู่บริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือโดยพื้นที่ที่ถูกขีดไว้เป็นรูปสามเหลี่ยมคร่าวๆแห่งนี้ได้กลืนกินเรือและเครื่องบินให้หายไปอย่างไร้ร่องรอยมานักต่อนัก และไม่เคยมีใครรู้ได้ว่าพวกเขาเหล่านั้นหายไปที่ไหน แต่ในความเป็นจริงแล้วผลการวิจัยค่าเฉลี่ยของจำนวนเครื่องบินและเรือที่หายไปในสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาไม่ได้มีความแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆในมหาสมุทรเลย ตำนานแห่งนี้เริ่มมาจากการประโคมข่าวของนักข่าวในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบซึ่งผลจากการไปสำรวจพื้นที่แห่งนี้จริงๆไม่พบว่ามีความผิดปกติใดๆและในทุกวันนี้พื้นที่สามเหลี่ยมเมอร์มิวดาถือเป็นพื้นที่ที่มีการจราจรคับคั่งที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและไม่มีการหายไปของเครื่องบินหรือเรือมาตั้งแต่ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้ว เรื่องที่สอง บลูฟตำนานคลื่นเสียงความถี่ต่ำลึกลับที่องค์การมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือ โนอา สามารถตรวจจับได้ในช่วงฤดูร้อนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกใกล้กับเส้นศูนย์สูตร ซึ่งระบบฟังเสียงใต้น้ำของนาวิกโยธินสหรัฐที่ใช้ตรวจหาเรือดำน้ำของสหภาพโซเวียตสามารถจับเสียงของบลูฟได้หลายครั้ง โนอาได้บรรยายว่าบรูฟนั้นมีความถี่สูงขึ้นเรื่อยๆเป็นเวลากว่าหนึ่งนาทีและเป็นเสียงดังในบริเวณกว้างพอที่เซ็นเซอร์จำนวนมากในระยะกว่า ห้าพัน กิโลเมตรสามารถตรวจจับได้ซึ่งหลายคนเชื่อว่ามันเป็นเสียงของสัตว์ประหลาดที่มีขนาดใหญ่กว่าปลาวาฬสีน้ำเงินหลายเท่ามันถึงสามารถที่จะทำเสียงดังขนาดนี้ได้ แต่ในความเป็นจริง โนอา Vent Program ได้ให้เหตุผลของเสียงดังกล่าวว่าเป็นเสียงของการสั่นไหวของภูเขาน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่มากโดยเสียงภูเขาน้ำแข็งสั่นไหวนี้มีคลื่นความถี่ที่เหมือนกับเสียงของบรูฟและมีความเป็นไปได้ที่เสียงนี้จะดังเกินไปกว่า ห้าพัน กิโลเมตรอีกด้วย สาม พีระมิดอียิปต์ เป็นตำนานที่ชาวโลกนั้นต่างสงสัยกับวิธีการก่อสร้างของพีระมิดในอียิปต์เมื่อราว สองพัน ปีก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ทั้งก้อนหินขนาดใหญ่ที่ไม่ได้อยู่บริเวณนั้น วิธีการขนก้อนหินขึ้นไป หรือการคำนวณโครงสร้างที่ซับซ้อนต่างๆ ซึ่งหลายคนเชื่อว่ามันอาจเกิดขึ้นจากฝีมือของสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญากว่ามนุษย์ แต่ในท้ายที่สุดแล้วมีการศึกษาวิจัยหลายแห่งที่บอกถึงความเป็นไปได้ในการสร้างพีระมิดยกตัวอย่างกลุ่มนักวิจัยชาวดัตช์ที่ระบุว่าแรงงานทาสจำนวนมากในสมัยนั้นใช้วิธียกหินวางบนรถเลื่อนและใช้การเทน้ำลงไปบนผืนทรายเพื่อลากมันได้ง่ายขึ้นหรือในอีกทฤษฎีก็คือการขนย้ายหินโดยการขุดคลองและใช้น้ำเพื่อลดภาระในการขนย้ายหินและใช้การทำอุโมงค์ผันน้ำเพื่อนำหินขึ้นไปสู่แต่ละชั้นของพีระมิด เรื่องที่สี่ หินแกะสลักอีคา ในตำนานที่เล่าขานกันมานั้นบอกว่าหินเหล่านี้เป็นของสะสมจากอาณาจักรอินคาในช่วงศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ ที่ถูกค้นพบในจังหวัดอีคาซึ่งบางก้อนมีการแกะสลักเป็นรูปมนุษย์กำลังขี่ไดโนเสาร์หรือมนุษย์ล่าไดโนเสาร์บางภาพก็มีลักษณะเหมือนกับมนุษย์อวกาศดวงดาวและเทคโนโลยีขั้นสูงนั่นทำให้หลายคนเชื่อว่ามนุษย์ในสมัยนั้นอาจเคยย้อนเวลากลับไปสู่ยุคไดโนเสาร์หรือไม่มนุษย์ก็อาจจะอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์มาตั้งแต่แรกแต่ความเป็นจริงก็ถูกเปิดเผยโดยฮาเวียร์ คาเบรา ดากัว นักฟิสิกส์ชาวเปรูที่ได้รับหินแกะสลักอีคาจำนวนมากจากชาวนาที่ชื่อว่าบาซิลิโอ อัสซูยาผู้ที่อ้างว่ามันเป็นของจริงแต่สุดท้ายเขาก็ได้สารภาพว่ามันเป็นสิ่งที่เขานั้นทำขึ้นมาเองโดยการนำหินไปอบในมูลสัตว์และแกะสลักด้วยมีดซึ่งเรื่องนี้ทางสำนักข่าว บี บี ซี ได้รายงานเอาไว้ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นายวิเชนเต ปารีสได้ตรวจสอบหินอีคาและพบว่ามีร่องรอยของสีสมัยใหม่และรอยแกะสลักก็คมชัดเกินกว่าที่จะเป็นงานศิลปะในยุคศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ ห้า แท่งเสาเหล็กแห่งเดรี ในตำนานกล่าวว่าแท่งเสาเหล็กอายุกว่า หนึ่งพันหกร้อย ปีที่อินเดียที่อยู่ยงคงกระพันมานานในที่เปิดโล่งโดยไม่เป็นสนิมแม้แต่น้อยซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ล้วนหาคำอธิบายของเสาเหล็กแห่งนี้ไม่ได้และยกให้มันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติอันดับต้นๆในอินเดียและความจริงก็ได้พิสูจน์จากการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์และแสดงให้เห็นว่าเสาดังกล่าวถูกเคลือบด้วยเหล็กที่มีส่วนประกอบของฟอสฟอรัสที่มีคุณสมบัติป้องกันไม่ให้มันเกิดสนิมและการถูกกัดกร่อนซึ่งเป็นกระบวนการการทำเหล็กของอินเดียโบราณนั่นเอง เรื่องที่ หก ข้อความจดบันทึกในโอดิสซี เรื่องราวในตำนานนั้นบอกว่าโอดิสซีเป็นบทประพันธ์มหากาพย์กรีกโบราณหนึ่งในสองเรื่องของโฮเมอร์คาดว่ามันได้ถูกประพันธ์ขึ้นในราว แปดร้อย ปีก่อนคริสตกาลที่แคว้นไอโอเนียแต่สิ่งที่เป็นปริศนาในบันทึกเล่มนี้นั่นก็คือการจดบันทึกข้อความต่างๆที่ไม่สามารถแปลได้อยู่ในหนังสือเล่มนี้ที่หลายคนสงสัยว่ามีความหมายอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่แต่ในท้ายที่สุดความจริงก็บอกเราว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นการจดบันทึกคำแปลแบบชวเลขฝรั่งเศสโบราณโดยเป็นวิธีการเขียนอย่างรวดเร็วที่มีการใช้อักษรย่อหรือสัญลักษณ์เฉพาะซึ่งอาจจะมีแต่ผู้เขียนเท่านั้นที่สามารถทราบความหมายนี้ได้ เรื่องที่ เจ็ด การหายไปของลูกเรือแมรี่เซเลส เรื่องราวจากตำนานในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ที่มีเรือบรรทุกสินค้าสัญชาติอังกฤษลำหนึ่งที่ชื่อเดอีกราเซียได้พบกับเรือที่ชื่อว่าแมรี่เซเลสลอยอยู่กลางทะเลอย่างผิดปกติบริเวณตอนเหนือของมหาสมุทรแอตแลนติกหลังจากที่กัปตันเรือเดอีพยายามติดต่อกับเรือแมรี่แต่กลับไม่พบการเคลื่อนไหวใดๆแต่กลับไม่พบการเคลื่อนไหวใดๆบนเรือแม้แต่น้อยและเมื่อเขาส่งลูกเรือขึ้นไปสำรวจก็พบว่าลูกเรือทั้งหมดบนเรือกว่าสิบชีวิตได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยแต่สิ่งที่แปลกประหลาดก็คือทุกอย่างบนเรือยังคงอยู่เป็นปกติราวกับว่าผู้คนนั้นเพิ่งสาบสูญไปได้ไม่กี่นาทีแต่ความเป็นจริงก็ได้มาจากซากของเรือแมรี่ที่ถูกกู้ขึ้นมาในปีคริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง โดยสิ่งที่อธิบายข้อสงสัยนี้ได้ก็คือการที่เรือแมรี่ขนส่งแอลกอฮอล์เป็นจำนวนมากเอาไว้ใต้ท้องเรือเป็นครั้งแรกและลูกเรือทุกคนได้สละเรือหนีทันทีหลังจากที่มันเกิดการติดไฟขึ้นและกลัวว่ามันจะระเบิดนักวิทยาศาสตร์ระบุว่ามันไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากแต่นั่นก็ทำให้ทุกคนหวาดกลัวและไม่มีใครได้พบกับลูกเรือแมรี่อีกเลย เรื่องที่ แปด สัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนส เป็นตำนานที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงโด่งดังจากสัตว์ประหลาดแห่งล็อกเนสหรือมีชื่อเรียกสั้นๆว่าเนสซีเป็นที่รู้จักและโด่งดังกันไปทั่วโลกหลังจากมีผู้ถ่ายภาพของมันได้ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ และหลังจากนั้นก็มีการรายงานการพบเห็นเนสซีจากผู้คนนับไม่ถ้วนในทะเลสาบล็อกเนสแห่งนี้บางคนเชื่อว่ามันเป็นไดโนเสาร์ที่อยู่มาตั้งแต่ยุคโบราณหรือบางคนก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นงูทะเลยักษ์ที่อาศัยอยู่ในส่วนลึกที่สุดของทะเลสาบและความเป็นจริงก็ได้ถูกเปิดเผยจากภาพที่ถูกถ่ายโดยโรเบิร์ตเคนเนตวิลสันศัลยแพทย์ชาวอังกฤษซึ่งรูปนี้ได้รับการเปิดเผยในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด จากคริสเตียนสเปอร์ลิงชายชราวัย เก้าสิบ ปีว่าเป็นส่วนหนึ่งในผู้ร่วมสร้างภาพนี้และที่จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่หุ่นจำลองที่ติดกับเรือดำน้ำเด็กเล่นก็เท่านั้น เรื่องที่ เก้า พื้นที่ลึกลับ Mystery Spot ในตำนานนั้นกล่าวว่าพื้นที่ลึกลับแห่งนี้อยู่ใกล้กับเมืองซานตาครูซในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ซึ่งถูกเปิดให้เข้าชมในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยเป็นพื้นที่เล็กๆที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุต ซึ่งคุณจะพบว่าสิ่งของในที่แห่งนี้จะสามารถกลิ้งขึ้นที่สูงได้ การทรงตัวและแรงโน้มถ่วงในบริเวณนี้จะทำให้คุณรู้สึกแปลกประหลาดจนบางคนเชื่อว่ามันเป็นเพราะพลังงานแม่เหล็กที่อยู่ในบริเวณแห่งนี้แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราเห็นนั้นมันเป็นเพียงภาพลวงตา โดยพื้นที่แห่งนี้มีความโน้มเอียงราว ยี่สิบ องศา พร้อมกับบ้านที่ถูกทำขึ้นมาในลักษณะพิเศษ และนั่นทำให้การรับรู้ด้วยสายตาและความรู้สึกของคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ เรื่องที่สิบ ผีและวิญญาณ จากตำนานต่างๆมากมาย มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เคยมีประสบการณ์การพบเห็น หรือได้สัมผัสกับผีและวิญญาณ ซึ่งแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่เชื่อว่าผีนั้นมีจริง แต่ก็มีเงื่อนไขอีกมากมายที่ทำให้คุณไม่สามารถพบเจอผีได้ตลอดเวลาที่คุณต้องการ แต่หากจะพิสูจน์หาความเป็นจริงแล้ว นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ศึกษาวิจัยจนพบว่ามีคลื่นไฟฟ้าขนาดเล็กในส่วนหนึ่งของสมอง ที่ทำให้ผู้คนเห็นภาพบางอย่างเกิดขึ้น ยกตัวอย่างจากกรณีถูกผีอำที่เกิดจากความไม่สัมพันธ์กันระหว่างการทำงานของสมองกับร่างกาย ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการภาพหลอน หูแว่ว รวมไปถึงเสียงแปลกๆเช่นกัน แต่ถึงแม้เรื่องผีจะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์อยู่ไม่มากก็น้อย แต่ผู้คนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะเชื่อสิ่งที่ตนเห็นและรู้สึกอยู่ดี และทั้งหมดนี้คือ สิบ เรื่องราวปริศนาที่เราอาสาหาคำตอบมาฝากเพื่อนๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา สำหรับวันนี้คนใฝ่รู้สตูดิโอก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ